มาเราจะเล่าให้ฟัง MaDoo Review หลังจากที่คลิปเล่าข่าวนะคะ เป็นคลิปที่ทุกคนดูกันเยอะมาก แล้วทีนี้มีหลาย ๆ คนนะ ส่งข้อความมาแล้วก็คอมเมนต์มาถามว่าทำไมไม่เล่าเรื่องของหยางหยางบ้าง วันนี้เราสองคนนะคะ ก็เลยจะมาเล่าเรื่องของหยางหยางโดยเฉพาะค่ะ เมื่อตอนช่วงต้นเดือนสิงหานะทุกคนคือมันมีข่าวในจีนที่เป็นที่โด่งดังมากก็คือทุกคนพูดถึงกันเยอะมาก
อืม
เพราะว่ามันเหตุมันเกิดมาจากมันมี account หนึ่งชื่อว่าจางเซี่ยวหาน account เนี่ยเขียนการ์ตูนเป็นเรื่องเป็นราวเป็น story อันยาวนานนะ โดยบอกว่ามันเป็นเรื่องราวของเซเลบริตี้ผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
อืม
โดยอ้างว่าตัวเองเนี่ยได้คุยกับผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายในเรื่อง โดยที่ใช้ชื่อว่าเสี่ยวเวยหรือเสี่ยวเวยนี่แหละ แล้วทีนี้ก็ไม่บอกด้วยนะว่าเซเลบริตี้ผู้ชายนั้นเป็นใคร แต่เรื่องราวเนี่ยประมาณว่าผู้ชายคนนี้ตอนแรกเนี่ยคบอยู่กับไฮโซ แล้วก็เลิกกันไปเพราะว่าไฮโซเนี่ยอยากจะเปิดเผย
อืม
หลังจากที่เลิกกับไฮโซก็ได้เจอกับเสี่ยวเวยคนนี้ ซึ่งผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนคลับของดารา แล้วก็ถ่ายรูปให้บ่อยๆตอนหลังก็เลยไปคบกัน แล้วในช่วงที่คบกันเนี่ยนะ บอกว่าตอนช่วงเดือนมีนาปี 2019 เนี่ยนะ แฟนคลับหรือเสี่ยวเวยเนี่ยนะ บินไปหาเซเลบริตี้ด้วยที่ดูไบแล้วก็มีเหตุการณ์นี้นู่นนั่นคือเป็นการ์ตูนเรื่องยาวเลยทุกคน
อืม
ทีนี้หลังจากที่การ์ตูนเรื่องนี้มัน go viral ใช่ปะคนก็คือมาเดากันใหญ่แล้วก็หวยไปตกที่หยางหยางของเราทุกคน เพราะว่าหยางหยางเนี่ยนะเคยมีข่าวเด็ดกับไฮโซคนหนึ่งแล้วก็มีรูปหลุดออกมาด้วยทุกคน แล้วไอ้บรรดาคนที่เดาทั้งหลายเนี่ยก็คือแปะรูปแปะข้อความแปะเอาคือเป็นการแบบว่าคนเหล่านี้สอบ GAT PAT ต้องได้เต็มอ่ะ
อืม
รูปหลุดนะทุกคนเป็นรูปบอกว่าเป็นหยางหยางกับไฮโซไปเดินที่ซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยกัน แต่ไปเห็นข้างหลัง คือไม่ใช่รูปที่ชัดเจนอ่ะแล้วที่ในการ์ตูนบอกว่าบินไปหาดาราที่ทะเลทรายใช่ไหมก็มีคนเอามา map จับแพะชนแกะว่าช่วงตอนนั้นเนี่ยหยางหยางอ่ะไปถ่ายทำหนังละครอยู่ที่ดูไบพอดี
อืม
ก็เลยบอกว่าเป็นหยางหยางไงแล้วก็มีอีกอันนึงบอกว่ามีเรื่องว่าเคยเล่นเพลงให้นางในการ์ตูนนะบอกว่าเคยเล่นเพลงให้นางเล่นเปียโนให้นางในงาน meeting แฟนคลับก็ไปโยงว่าหยางหยางเนี่ยเคยเล่นเปียโนเหมือนกันมีอยู่ปีหนึ่ง
อืม
นั่นแหละทำให้เหล่า netizen จีนนะคะก็โหมกระหน่ำว่าต้องเป็นหยางหยางแน่นอนแต่ว่าข่าวยังไม่ทันจะไปถึงไหนตอนไหนผู้จัดการของหยางหยางก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่หยางหยางบอกว่ามันเป็นการอ้างชื่อคือมั่วซั่ว
อืม
ประหนึ่งราดน้ำลงบนกองเพลิงไฟดับพรึบแล้วเหตุการณ์ต่างๆก็จบลงไปนะทุกคน
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าหยางหยางเนี่ยคือพ้นภัยพ้นเคราะห์ไปได้แต่เราก็ต้องรอดูว่าจะมีรูปหรืออะไรออกมาอีกหรือเปล่าแต่ในมุมของฉันนะคือ 1 คนเขียนการ์ตูนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าได้เจอตัวกับต้นเรื่องจริงหรือเปล่า
อืม
สองก็คือถ้าได้เจอตัวต้นเรื่องจริงๆอ่ะเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าก็ไม่มีใครรู้คือมันกลายเป็นว่า ย้อนไปหลายชั้นมากกว่าจะไปเจอต้นตอต้นเหตุที่แท้จริง คือถ้าเทียบกับข่าวอื่นๆนะ มีตัวตนมากกว่านี้ มีหลักฐานชัดเจนมากกว่านี้มากๆ อันนี้มันเหมือนเอานู่นอันนี้เอานั่นเอาเต้ามารวมกัน แล้วก็รวมกันเป็นข่าวอะทุกคน
เราก็ต้องให้กำลังใจหยางหยางกันต่อไปนะคะ เพราะว่ากบวจีนเนี่ยมันคือเข้มมาก ถ้ามีข่าวเสียหายทั้งที่ยังไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเนี่ย คือโดนปลด โดนแบน โดนเอาไปแขวนไว้ก่อน เพราะฉะนั้นก็ภาวนาขออย่าให้มีใครมาแกล้งหยางหยางของเราเลยนะ ไปรอกันคลิปหน้าถ้าเรามีอะไรอัปเดตก็จะมาเล่าให้ฟังต่อเหมือนเดิมค่ะ